อ่ะ ทีนี้เรามาดูข้อต่อไปนะครับ ข้อ 14 โจทย์ว่าพื้นที่ภายในวงกลมรัศมียาว 1 เมตร นะครับ ถูกแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยคอร์ดยาว 1 เมตร พื้นที่ส่วนน้อยสุดของพื้นที่ส่วนน้อยของวงกลม จะเท่ากับข้อใดต่อไปนี้แล้วก็มีพื้นที่มาให้เลือกนะครับ ข้อ 1 พายส่วน 2 ลบ รูท3ส่วน8ตารางเมตร ข้อ 2 พายส่วน 2 ลบรูท3ส่วน4ตารางเมตร ข้อ 3 พายส่วน 6 ลบรูท3ส่วน8ตารางเมตร และข้อ 4 พายส่วน 6 ลบรูท3ส่วน4ตารางเมตรนะครับอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรารู้อะไรมั่งเรารู้ว่าวงกลมเนี่ยรัศมี 1 เมตรถูกไหม ถูกแบ่งเป็น2ส่วนด้วยคอร์ดน้องรู้จักคำว่าคอร์ดไหม คอร์ดในที่นี้ไม่ใช่คอร์ดกีตาร์นะครับ ไม่ใช่มีคอร์ด C อันนั้นคอร์ด C เอาไม่ใช่นะ คอร์ดในที่นี้หมายถึงอะไร อ่ะ คอร์ดเป็นเส้นนะครับ เป็นเส้นที่ ลากจากเส้นโค้งวงกลมด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าคอร์ดเนี่ยยาว1เมตร เพราะฉะนั้น พี่ให้ตรงนี้เป็นคอร์ดแล้วกันเนาะ อันนี้เป็น1เมตร โอเคป่ะ แล้วเรารู้ว่าอะไรอีก เรารู้ว่ารัศมีก็1เมตรนะเพราะงั้นพี่ลากเนี่ยไปจดได้ นี่ก็1นะ นี่ก็1ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์เขาถามอะไร เขาถามพื้นที่ส่วนน้อยของวงกลม คือเส้นนี้มันแบ่งเป็นซีกใหญ่กับซีกเล็กถูกป่ะ เขาถามหาพื้นที่ตรงนี้ โอเคนะ ตามทันนะ เพราะนั้นเราจะหาพื้นที่ตรงนี้ได้ยังไงนะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเกิดจาก พื้นที่ของ ตรงนี้ ลบด้วยพื้นที่สามเหลี่ยม ทันพี่นะ อ่ะ เพราะนั้นน้องดู พื้นที่ของส่วนน้อยเนี่ยที่พี่แรงเงาเนี่ยก็เท่ากับพื้นที่ของสามเหลี่ยมฐานโค้ง ลบกับพื้นที่สามเหลี่ยมไอ้เจ้าสามเหลี่ยมฐานโค้งเนี่ยศัพท์ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า sector นะครับเรียกว่า sector พื้นที่ sector เนี่ย อ่ะ ลบพื้นที่สามเหลี่ยมอ่ะทีนี้ เราก็ น้องอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยสูตรพื้นที่ sector เพราะงั้นพี่จะอธิบายคร่าวๆเนาะ อ่ะ เรามาดูสูตรของแต่ละอันก่อน พื้นที่ sector เนี่ย sector เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของวงกลมถูกไหมครับ เพราะงั้นเนี่ยพื้นที่วงกลมคือพาย r กำลังสองถูกไหม แล้วเราต้องคูณด้วย เซตาส่วนกับ2พายเพราะว่า2พายเนี่ยมันคือมุมทั้งหมดมันคือ360องศานะ สูตรนี้ค่อนข้าง make sense แหละ เพราะว่าอันนี้มันคือมุมเล็กส่วนด้วยมุมทั้งหมดนะ น้องเอาแค่เสี้ยวหนึ่งของวงกลม แล้วถามว่าเซตาตัวนี้มันคือเท่าไหร่ล่ะ สังเกตว่าอันนี้เป็นสามเหลี่ยมอะไร สามเหลี่ยมด้านเท่าถูกไหม สามเหลี่ยมด้านเท่ามีมุมทุกมุมกี่องศา 60 องศา โอเคนะ ตัวนี้เป็น 60 องศา และสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่าคืออะไร รูท3ส่วน4คูณกับด้านยกกำลังสองซึ่งด้านก็คือรัศมีของมันนั่นเอง โอเคไหม อ่ะ ทีนี้เราก็แทนค่าไป อ่ะ พายกับพายเนี่ยสามารถตัดกันได้ถูกไหม แล้วก็จะเหลือ r กำลังสองคูณกับเซตาส่วน2 r ของเราเป็นเท่าไหร่ r ของเราเป็น1ถูกไหม เพราะว่ารัศมีเป็น1หนูก็จะได้เป็น1ส่วน2คูณเซตา เซตาคือมุม60องศา แต่เราเอา60มาใส่ในนี้ได้ไหม ไม่ได้ เพราะ60องศาไม่ได้เป็นจำนวนจริง โอเคนะ เราเวลาในการคำนวณเราจะใช้เรเดียนแทนเสมอ อ่ะ 60องศาคือกี่เรเดียน พายส่วน3โอเคนะ แล้วก็ลบด้วย r นี่เป็น1ก็ช่างไปนะ แทนไปก็ได้ตัวเดิม อันนี้ก็เป็นรูท3ส่วน4เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นคูณกันตรงนี้ เอาข้างล่างคูณกันก็จะได้เป็นพายส่วน6ลบรูท3ส่วน4หน่วยเป็นตารางเมตร โอเคนะ เพราะฉะนั้นตอบช้อยที่4โอเคนะ